ไม่บอกเลิกแล้วแต่เปิดหลักฐาน แมท สงกรานต์ ที่ยังคบกันอยู่ โดนจับโป๊ะที่โพสต์นี้ แมท อ้อน ทักหนักมาก จากกรณีที่แมท ภีรนีย์ที่ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวที่รับเลิกกับสงกรานต์ เตชะณรงค์ ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 ที่ไฮโซโพกเป็นเพียงแค่เพื่อนและพี่น้องเท่านั้น และก็ยังยืนยันที่ประโยชน์เด็ดๆ ที่เขามูฟออนว่าเรื่องของเขาจะไปนั่งหน้าหล่ออยู่ทำไม และก็เลือกพร้อมเผยถึงสาเหตุเล็กๆในครั้งนี้ว่าการเลิกลาและไม่มีมือที่สามที่เราเทการเลิกอธิบายยาก และเพราะว่ามีปัญหาสะสมและมันก็แก้แล้วมันก็ไม่ถูกแก้ และแมทเองก็อาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ออกมาโดยไม่คาดคิด เพราะว่าไม่คิด เราก็เลยออกมาหัวเราะ แมทเองก็เลือกไม่แล้วว่าเป็นความสุขของเรา และก็ออกมาเลย พี่เขาก็มาง้อ คุณป้าวงก็มาง้อ แต่เราก็ค่อยคิดและทบทวนตัวเองแล้วเราแบบนี้เราก็โอเคแล้วจริงๆ ถ้ามีคนซ้ำเติมแมทก็โอเค แมทก็รับตลอดแล้วว่าจะรับไป และในวันเรื่องความรักแมทเองไม่คิดว่าเลยว่าแมทจะมีความหวังในใจนิดๆว่าจะเริ่มต้นใหม่กับใคร หลังจากเปิดใจหากเข้าไปส่องในไอจีของสาวแมท ภีรนีย์บอกเลยว่าแซ่บมากเลยทีเดียว ในโดยโพสต์ภาพล่าสุดในสัมภาษณ์พร้อมกับได้ระบุข้อความมีแต่ฟิลเลอร์ที่เอาเราลง ล่าสุดทำเอาโป๊ะหนักมากแมท ภีรนีย์หลังจากออกบอกว่าเลิกกับสงกรานต์เดือนธันวาคมแต่เดือนธันวาคมพฤษภาคมที่ยังโพสต์เรียกคุณแฟนและอย่างไรก็ตามแม้ว่าแมทนั้นจะออกมาบอกไม่ทันไฮไลท์ชัดเจนว่าเลิกกับสงกรานต์ตั้งแต่เดือนธันวาคม และแต่พบว่าเดือนในกุมภาพันธ์ที่แมทก็ยังได้มาโบกโบที่ร้านเขาใหญ่และแต่แคปชั่นที่ชวนให้จี๊ดใจว่าคุณแฟนเขาทำร้านให้มละมุนสวยมากๆเราไว้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เอ๊ะมาแชะและชื่นชมไอศกรีมเจลาโตเกียวโตทำให้ไม่ทุกวันเลยนะคะเนี่ย ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าทำเอาหลายคนนั้นรู้สึกยังไงไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเลิกกันแล้วไปหลายๆเดือนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาอ้างถึงการเลิกลาเดือนเรียกได้ว่าคุณแฟนนั้นตั้งแต่ตัดยังอ้างถึงได้เลยว่าทำเอาแบบนี้เมื่อไหร่มันจะจงใจทำให้คนที่เข้าใจผิด